วันนี้นะทุกคนแพรมีเป็นตัว Honda HRV 1.8 E Limited นะ เป็นรถปี 2015.16 เลย รายละเอียดตัวรถเนี่ยมาพร้อมใช้มากเลย เพราะ มีรายละเอียดออปชันค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ในส่วนของด้านหน้านะสำหรับด้านหน้าตัวนี้เนี่ยจะเป็นไฟ LED นะทุกคน แล้วก็จะมีเป็นdaytime running light นะ ก็คือ ตัวนี้ จะมีเป็นไฟส่องสว่างเวลากลางวันนะ สำหรับตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้า นี่เลย แล้วก็ในส่วนของตัวกันชนหน้า ก็จะมาสีเดียวกับตัวรถนะทุกคน รายละเอียดสวยพร้อมมาก ผิวพรรณดี ตัวล้อแม็กนะ เป็นล้อแม็กอลอย 5 ก้าน เป็น แม็กเดิมโรงงานขอบ 17 สำหรับคันนี้เนี่ยได้เป็นยางมิชลิน 4 เส้น มีตัว ดิสเบรก 4 ล้อเลย ไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง ตรงมือเปิดนะ ก็จะเป็นตัว smart key ตัวนี้เลย สำหรับภายในก็จะเป็นเบาะหนัง มีกระจกไฟฟ้า ออโต้ มองข้างพับปรับไฟฟ้า มือเปิดเนี่ยเป็นโครเมียม มีตัวระบบกันลื่นนะทุกคน สำหรับตัวพวงมาลัยเป็น multifunction มี Paddle Shift เปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยนะตัวนี้ แล้วก็ จะเป็นระบบสั่งการด้วยเสียง Cruise Control พวงมาลัย multifunction เนาะ ตัวจอ 7 นิ้ว touch screen มีกล้องถอยหลัง ตัวนี้ สำหรับตัวกล้องถอยหลังนะทุกคนก็จะปรับได้ 3 มุมมองนะ 3 ระยะ ตัวแอร์เป็นแอร์อัตโนมัติ เป็นระบบสั่งการเป็นระบบสัมผัสทั้งหมด ปุ่ม Engine Start Airbag เนี่ยจะมา 8 จุดนะทุกคน เป็นคอนโซลคู่หน้านะ แล้วก็จะเป็นที่เสา แล้วก็จะเป็นที่ตรงเบาะตรงนี้ แล้วก็จะเป็นเสาหลัง ส่วนตัวเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะหนังสภาพดีเลย นี่นะ สำหรับเบรกมือตัวนี้จะเป็นเบรกมือไฟฟ้าตัวนี้ เรียบร้อย ออปชั่นค่อนข้างดี เยอะ สมรรถนะเยี่ยมเลย สำหรับคันนี้นะ บอกเลยว่าใครที่กำลังมองหาอยู่เนี่ย รายละเอียดพร้อมใช้มาก ตัวนี้เป็นเครื่อง 1.8 นะ เป็น 141 แรงม้า เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเบาะหลังกัน สำหรับเบาะหลัง กว้างนั่งสบายนะ ตัวเบาะเนี่ย สามารถพับได้ อย่างนี้ ใส่ของใส่อะไรได้เยอะเลยนะทุกคน ถ้าแบบนั่งสองคนไปเที่ยวอะไรแบบเนี้ย นี่ เครื่องยนต์ VTEC กันชนท้ายก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ สภาพสวย มีกล้องถอยหลังตัวนี้ ตัวเบาะก็จะพับเรียบได้เลย สวยงามรายละเอียดดี สายแคมปิ้งก็ง่ายนะ สามารถนอนในรถได้เลยจริงๆ รายละเอียดสวยผิวพรรณดีรอบคัน สภาพรถใหม่ มาดูห้องเครื่องกันบ้างนะทุกคนสำหรับตัวนี้เนี่ยเป็นเบรก ABS นะ ดูรายละเอียดตัวรถ เครื่องเดินดีเรียบนะ ขับดีมากเลย เครื่องเกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์ รายละเอียดสวยพร้อมใช้เลย ทางร้านเรานะ ก่อนปล่อยรถ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ด้วยนะทุกคน รับประกัน 3 เดือน ใครที่กำลังมองหาเนี่ยบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอน ดูเครื่องเดินนิ่งนะครับ คันนี้นะแพรเปิดราคาขายอยู่ที่ 499,000 บาทเท่านั้น ลูกค้าท่านไหนสนใจนะ ติดต่อสอบถามแพรได้เลยสำหรับ HRV คันนี้เป็นตัว 1.8E Limited เป็นรถปี 2015.16 สนใจติดต่อแพร 0819391844 คันนี้นะทุกคนย้ำอีกทีแพรเปิดราคาขายอยู่ที่ 499,000 บาทเท่านั้น ใครสนใจก็รีบทักเข้ามาได้เลย วันนี้แพรต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ